มาเจอต้นเก่านะฮะ ต้นนี้เคยขึ้นอยู่นะครับ ช่วงเดือนห้าหลายปีแล้วนะฮะแต่ แต่แล้วนี้หน้าฝนแล้วนะครับไม่ขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ สามรังฮะที่เห็นนะครับ อันนี้สองรังคู่นะคนละกิ่งนะครับ หนึ่งรังนะครับ ไปโน่นอีกรังนะครับ รังเท่าๆกันนะฮะไม่ใหญ่นะครับ เรียกต้นเสลี่ยงหรือต้นต้นผึ้งต้นกระปุงเนี่ยนะครับลื่นนะฮะต้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนโน่นอีกรังนะฮะ อันนู้นรังใหญ่กว่าเขานะครับ กำลังใช้ได้หมดนะฮะพอดีนะฮะถ้าคิดว่ารังขาวๆเนี่ยขาวแน่นอนครับ โหน้ำแฟบเลยนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะฮะ อยู่เขต ทุ่งไร่ทุ่งนาด้วยนะครับถ้าเป็นตามป่าพื้นป่าเยอะๆนี่ก็จะมีน้ำนะฮะ สามรังครับผม ทอยตกสามสิบลูกนะฮะ แต่ถ้าขึ้นจริงๆตามกิ่ง ตามกิ่งนี่ต้องตอกนะครับเพราะว่าลื่นนะฮะ ถ้าเป็นเดือนห้าไม่ปล่อยนะครับเอาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ กิ่งเป็นมันเลยนะฮะ ต้องตอกหมดนะครับ ต้นไม้ต้นแบบนี้นะครับ อันตรายนะฮะ สูงพอประมาณครับ สามสิบห้า ลูกครับ โอเคครับ ปล่อยไว้ฮะ ไปล้างหน้าครับผม สวัสดีครับ